สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำสกุชชี่ลงแผงล็อตที่สิบนะคะ ก็เริ่มเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว ลูกท้อนะคะ ลูกท้อทรงคล้ายโมจินะ ก็ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวที่จะต้องไปศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ ก็คือต้องไปเที่ยวญี่ปุ่นถึงจะมีขายเนาะอย่างนี้นะคะ ก็ประเทศไทยไม่มีนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมลูกท้อน่ารักมาก หน้าตามันจะคล้ายๆกับ โมจิมากกว่าเนาะเหมือนเป็นหยดน้ำอะไรเงี้ย หรือหัวหอมแหละ เออตัวนี้ก็เป็นแท็กเขานะคะ แท็กเขาก็อย่างเงี้ย เห็นไหมแท็กเขาก็จะบอกว่าเนี่ย ให้บีบอย่างนี้แล้วก็รูปศาลเจ้าอะไรเงี้ย บีบนะ นุ่มแน่นนะจ๊ะ ไม่สโลว์นะคะ นุ่มแน่นนะ แต่หน้าตาน่ารักมากเลยนะ เออตัวนี้ก็ มันก็ไม่มีไม่มีในเมืองไทยอยู่แล้ว ก็ต้อง ซื้อตำร้านที่เขา ก็ไม่รู้ร้านอื่นมีไหมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็อาจจะต้องไปซื้อตามร้านที่เขานำเข้าอย่างเดียวนั่นแหละ ก็ของญี่ปุ่นเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ